กองทัพเดินด้วยท้องพี่น้องมื้อนี้บุกลงขวาวัดป่าภูซาง แนวอยู่แนวกินเองติง เป็นผานี่แต่งไว้จังหันติครับนี่นะ เอออันนี้ไว้ถวายพระเด้อ อย่าไปลวงกินของเพิ่นเด้อนี่นะ <laughs> อันนี้ของพระอันนี้ของพระ อืม โอ้อันนี้อันนี้มาแต่หังได้เนาะ โอ้ยคือได้คือได้กินข้าวก่อนพระแท้เนาะนี่นะ <laughs> หิวแล้วนำก่อนแล้วบัดนี้ <laughs> มาเบิ้งแม่ขวาพี่น้องมาเบิ้งแม่ขวาโอ้มาตำยังแต่เช้าแค่นี้นะ
ตำแจ่ว
ตำคักตำแน่โคปักไง เจลยังนี่นะเจลดำหรือเจลยัง
แจ่วดำแจ่วด
เจลดำจ้าเจลดำบ้านกำพีจ้าอืมพุ่นนะ ถ้าต่ำนะกุลสตรีไทยเลยก่อนต่ำไปต้องตั้งต่ำไปต้องนั่งฮิบค่าดีๆดิ
ำบางท่านกินสิ้นเตย
<laughs> ตอนวันไทยนะตีนชิ้นเอ้ยจากที่ <laughs> มาถ่ายแล้วต้องฮิบค่าดีๆพี่น้อง <laughs> ลีลาการตำแจ่วพี่น้องบ้านกำพี
เสียงอึ้งบ่มานั่นลูก
ตอนประมาณนั้นตีนชิ้นเตยลงดิ
เอาอันนั้นเลยเอาแกบองมาเอาสักอันเนี่ยแกบองข้าวหวานเปิ้นหยัง อีหายก็หายเอาบ่หายเก็บ
อันนี้ อันนี้พัดยังนี่พัดยังนี่นะ
อันนี้ผัดเนี่ยก็
พัดยังเกาะ
ผัดรวมมิตร
พัดรวมมิตรจ้า
มียังใส่เบิดเอา
มียังใส่เบิดบักแขรถผักหัวผักกัดกะลำ แซ่บแซ่บ ท่านบ่ได้กินอย่าเฝ้าตาย <laughs> หนึ่งเข้าพี่น้องหนึ่งเข้า หนึ่งหนึ่งฮอนฮอนพี่น้องอันนี้ได้เห็นอย่างนี้นะ
ต้มข้าวเจ้าสิหุง
เฮ็ดข้าวเจ้า
โอ้นี่เขาหุ้งเขาเจ้าตีอืมแม่ขวาพี่น้องแข้งขันนี่เก่งถึงข้าวเจ้าข้าวเหนียว
อันคนบ่มีลูกบ่มีผัวบ่มีแฟนมากินผัดนั่นขอพัดลมมีที่นั้นก็มีลูกมีผัวมีแฟนขึ้นเด้อ อีใดลูกอีใดผัว
มาเด้อผู้สาวเท้าเอ้ย มากินพัดรวมมีดวันกับพี่เด้อ
เอิ้นผู้สาวขึ้นขานผู้บ่าวขึ้นขานมามา
เออ จะได้พวกบันนี้ละวันตี
เอาผู้พัดผู้พัดผู้พัดกับอีใดอยู่วะนะอีใด
เอาแล้วผู้พัดเนี่ยผู้พัดกับอะไรเฮียนะ โอ้ย
สาวขึ้นขาน
ผู้พัดกินคากระทะเลยซะนะ เออ ผู้พัดกินไล่กระโมกินคากระทะเลย อ่าต้มหน่อไม้พี่น้องต้มหน่อไม้ค้างก่อหน่อไม้โดยตรง <laughs> เออพอเป็นเก็บอยู่นี่ตัวมีตีนะ หมอบักใหญ่พี่น้องหน่อไม้ไทยเลยบ่ต้องห่วงอืมอืมสุดยอดอ่าต้มหมอบักใหญ่ให้เนื้อเลยเนอะ มันจะได้หน่อไม้สดหรือหน่อไม้อัดไว้นี่นะ
หน่อไม้อัดไว้
โอ้หน่อไม้อัดไว้เตรียมไว้งานโดยเฉพาะพี่น้อง